สวัสดีครับ แฟนๆ ปีศาจแดงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fred the Red News สรุปข่าวรอบรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่จะไม่ทำให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญของสโมสร วันนี้เราก็มีข่าวใหญ่ในตลาดซื้อขายมาอัปเดตกันหลายเรื่อง ทั้งเป้าหมายกองหน้าคนใหม่ที่ดูจะมีใจให้เรา ดราม่าของนักเตะที่อยากย้ายทีม และการตัดสินใจครั้งสำคัญของ sir jim ratcliffe ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าการซื้อขายของเราไปเลย ไปเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คงหนีไม่พ้นตำแหน่งกองหน้านะครับ หลังจากฤดูกาลที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์อย่างเห็นได้ชัด และล่าสุดดูเหมือนว่าเราจะเจอเป้าหมายที่น่าสนใจและมีใจให้กับเราด้วยครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังต้องการกองหน้าตัวเป้าอย่างเร่งด่วนสำหรับฤดูกาลใหม่ และมีรายงานว่าออลลี่ วัตกิน ดาวยิงของแอสตันวิลล่าก็พร้อมที่จะตอบรับความท้าทายนี้ หลังจากที่ราสมุส ฮอยลุนด์ทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจในฤดูกาลที่แล้ว โดยยิงในพรีเมียร์ลีกได้เพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้น ทำให้ ruben amorim กุนซือของทีมต้องการกองหน้าที่ไว้ใจได้เข้ามาแทน สถานการณ์นี้ก็ดูดีขึ้นเมื่อมีข่าวจาก Give Me Sport รายงานว่าตัวนักเตะอย่างออลลี่ วัตกินเองก็สนใจที่จะย้ายมายังโรงละครแห่งความฝัน ดาวยิงทีมชาติอังกฤษรายนี้พิสูจน์ตัวเองในลีกสูงสุดแล้ว โดยการทำประตูด้วยเลขสองหลักทุกฤดูกาลและ สาม ฤดูกาลหลังเขายิงได้ สิบห้า ประตูขึ้นไป ปัญหาเดียวคือค่าตัวที่แอสตันวิลล่าตั้งไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์ แต่ถึงยังไงก็ตามการที่แอสตันวิลล่าไม่ได้ไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้วัตกินต้องการย้ายทีมในครั้งนี้ครับจากข่าวคนที่จะเข้ามามาดูข่าวคนที่จะย้ายออกกันบ้างนะครับ กับมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ตกเป็นข่าวหนาหูกับบาร์เซโลนาแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีรุ่นพี่ในตำนานออกมาเบรกเรื่องนี้แบบหัวทิ่มเลยครับทุกคน บาร์เซโลนาตกเป็นข่าวต้องการคว้าตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ดูเหมือนจะหมดอนาคตในโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ถึงยังไงก็ตามครับเท็ดดี้ เชอริงแฮมกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมองว่าสตาร์ทีมชาติอังกฤษไม่สมควรได้รับการย้ายทีมในครั้งนี้เชอริงแฮมให้ความเห็นผ่านสื่อสปอร์ตว่าพฤติกรรมของมาคัสในช่วงหลังทำให้เขาไม่สมควรได้ย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาการที่คุณพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้เล่นให้กับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แล้วกลับทำเหมือนไม่เห็นคุณค่า มันเหมือนเป็นเรื่องที่ทำลายจิตวิญญาณ โดยเท็ดดี้ เชอริงแฮมได้ทิ้งท้ายไว้ว่าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปบาร์เซโลนาถือเป็นการยกระดับ ซึ่งแรชฟอร์ดไม่สมควรได้รับมันส่วนอุปสรรคในการย้ายทีมครั้งนี้ยังคงเป็นปัญหาทางการเงินของบาร์ซ่าที่ยังไม่สามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะได้ง่ายๆครับ และดูเหมือนว่ายุคใหม่ของผู้บริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาขูดรีดเงินง่ายๆแล้วนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่า sir jim ratcliffe เข้ามาเบรกดีลตัวรุกอย่างไบรอัน เอ็มเบวโมเองเลยนะครับ การไล่ล่าตัวไบรอัน เอ็มเบวโมตัวรุกของเบรนท์ฟอร์ดต้องชะงักลงหลังจากมีรายงานจากเดอะการ์เดียนว่า sir jim ratcliffe ไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ตามที่เบรนท์ฟอร์ดเรียกร้องมาใหม่ เอ็มเบวโมซึ่งทำผลงาน ยี่สิบ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์ในฤดูกาลที่แล้วเป็นเป้าหมายที่ทีมต้องการเพื่อมาอัปเกรดแนวรุก แต่ถึงยังไงก็ตามการเข้ามาแทรกแซงของเซอร์จิมครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณที่ดีว่า ยุคของการทุ่มเงินเกินจริงเพื่อซื้อนักเตะอย่างในอดีตกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วครับ และจากข่าวทั้งหมดที่เราคุยกันมาทำให้สื่อในอังกฤษเริ่มตั้งคำถามถึงทิศทางการซื้อขายของยูไนเต็ดครับว่าการที่เรายังปิดดีลกองหน้าไม่ได้สักที มันกำลังจะนำเราไปสู่การตัดสินใจที่สิ้นหวังเหมือนในอดีตหรือเปล่า บทวิเคราะห์จาก Manchester Evening News โดยซามูเอล ลัคเฮิร์สออกมาบอกว่าตราบใดที่ Manchester United ยังหาซื้อกองหน้าตัวเป้าไม่ได้ สโมสรก็จะตกเป็นข่าวกับนักเตะชื่อแปลกๆต่อไปเรื่อยๆ บทความได้ชี้ให้เห็นถึงรูปแบบการซื้อขายที่น่ากังวลในอดีตโดยเฉพาะการเซ็นสัญญากองหน้าเพื่อแก้ขัดระยะสั้น ยกตัวอย่างที่ผ่านมาก็อย่างอีกาโลหรือว่าวัลเรฮอส ซึ่งทั้งสองดีลเป็นการเซ็นสัญญานักเตะที่มีสายสัมพันธ์กับผู้จัดการทีมในขณะนั้น และไม่ใช่กองหน้าระดับท็อป การที่ทีมเคยล้มเหลวกับการเดิมพันอย่างฟานเกาและมาซิยาว ยิ่งตอกย้ำว่าทีมขาดแผนการที่ชัดเจนและทำให้แฟนบอลกังวลว่าประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยอีกครั้ง และนี่คือทั้งหมดของ Fred the Red News ในวันนี้ครับ จะได้เห็นว่าตลาดซื้อขายของเรากำลังเข้มข้นเลยทีเดียว ทั้งการตัดสินใจของผู้บริหารแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ไม่ยอมจ่ายเงินเกินจริง และการตามล่าหากองหน้าคนใหม่ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาของทีมให้ได้ แฟนๆ คิดเห็นยังไงบ้างครับ อยากได้ออลลี่ วัตกินกันไหม หรือเห็นด้วยกับเท็ดดี้ เชอริงแฮมเรื่องแรชฟอร์ด คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญของทีมเรา แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีครับ